ำหนักที่ถ่วงในชีวิตมันไม่ได้ถ่วงให้คุณกล้ามโตมันต้องการทำลายคุณ อย่างตอนนี้ ให้คุณฝนไปยก50กิโล ผมเชื่อนะครับเราต้อง จัดพิธีให้กับเขาทันทีเลย <laughs> เพราะเขาจะขึ้นสวรรค์ทันทีเลย นะครับดังนั้นความหนักในชีวิตเหล่านี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อจะทำให้เราแข็งแกร่งแต่มันเข้ามาทำลายเราแต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะจัดการกับน้ำหนักเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเราโดยการใช้พระวจนะของพระเจ้าดันมันออกไปดันมันออกไป ดันมันออกไปในที่สุดกล้ามเนื้อเราจะแข็งความเชื่อของเราจะเข้มแข็งมากขึ้นเราจะมีประสบการณ์กับพระสิริของพระเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ใช่ตัวความยากลำบากทำให้คุณเข้มแข็งแต่การจัดการกับความยากลำบากด้วยความเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้าจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น เอเมนดังนั้นเมื่อเราประสบกับความยากลำบากให้เราชื่นชมยินดีเถิดเพราะพระเยซูชนะแล้วและเมื่อหัวชนะตัวก็ชนะเราก็ชนะด้วยเช่นเดียวกัน เอเมน จากนี้ไปพอมีปัญหาการเงินเข้ามาอย่าร้องไห้ ละความกระวนกระวายยืนหยัดบนพระวจนะแล้วกล่าวว่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรที่เข้ามาในชีวิตของลูกสิ่งที่ลูกหว่านลูกจะได้เก็บเกี่ยวแล้วลูกเชื่อว่าพระองค์ได้จัดเตรียมสิ่งสารพัดที่ลูกได้ขาดอยู่จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในองค์พระเยซูคริสต์ เมื่อคุณยืนหยัดบนพระวจนะแบบนี้การอัศจรรย์ทางการเงินจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วในที่สุดสิ่งที่คุณต้องการจำนวนที่คุณต้องการและเกินกว่าที่คุณต้องการจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เอเมน เมื่อความเจ็บป่วยเข้ามาก็เช่นเดียวกันแล้วหมอบอกคุณเป็นโรคที่หมอรักษาไม่ได้แทนที่คุณจะร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็พร้อมที่จะตาย <laughs> ให้คุณยืนหยัด ผลักมันออกไปโดยการกล่าวว่ามีบันทึกเอาไว้ว่าด้วยบาดแผลของพระเยซูข้าพเจ้าได้รับการรักษาแล้วพระคริสต์ได้ทรงแบกเอาความเจ็บไข้และหอบเอาโรคทั้งสิ้นไปจากข้าพเจ้าแล้วให้แทนที่ทุกความยากลำบากด้วยพระวจนะของพระเจ้าแล้วฤทธิเดชทั้งหมดที่อยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าจะทำงานแล้วสลายสถานการณ์ของคุณให้กลายเป็นศูนย์แล้วจะเปิดช่องทางให้พระพรอย่างมากมาย หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ เปาโลได้กล่าวนะนั่นคือสิ่งที่เปโตรได้บอกไว้นะครับจงละความกระวนกระวายไปดูเปาโลก่อนนะครับเปาโลบอกไว้ใน ฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6ว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ นี่เรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ ความยากลำบาก ความยากลำบากทำให้เราเกิดความทุกข์ แล้วเปาโลบอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยเราจะแก้ปัญหายังไงครับแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านบางอย่าง ใช่ไหม ทุกอย่าง ต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณถามนิดนึงทำไมคุณขอบพระคุณครับ เพราะพระเยซูสอนว่า เมื่อท่านอธิษฐานขอสิ่งใดจากพระเจ้าจงเชื่อว่าได้รับ แล้วท่านจะได้รับ เวลาคุณรัตนาเอาปากกาให้ผมนะฮะ สิ่งเมื่อผมทันทีที่ผมได้รับคำพูดที่ผมพูดออกมาคือ ขอบคุณ ถูกไหม ดังนั้น เปาโลกำลังสอนให้เราเชื่อว่าได้รับขณะที่เราอธิษฐาน ท่านจึงบอกให้เราขอบคุณ นั่นหมายความว่าไงครับ ในวินาทีที่คุณอธิษฐานพระเจ้ามีคำตอบสำหรับความยากลำบากของคุณแล้ว เอเมน แล้วบอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยนั่นหมายถึงทุกเรื่องที่คุณทุกข์ใจอยู่คุณพูดกับพระเจ้าได้พี่น้องครับคุณไม่ต้องเอาหัวหมู คุณไม่ต้องเอาอะไรไปให้พระองค์คุณเข้าไปด้วยหัวใจแล้วคุณบอกพระองค์ว่าพ่อ ตอนนี้ลูกทุกข์ใจเรื่องนี้ ลูกขอละความกระวนกระวายไว้กับพระองค์และลูกขอบคุณที่พระองค์เป็นทางออกจากปัญหานี้ลูกเชื่อแล้วลูกวางใจ ลูกขอบพระคุณพระองค์ แล้วการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ผมเองอธิษฐานเพื่อลูกผมเป็นประจำ และทุกวันนี้ผมมีความสุขมากเพราะว่าลูกผมได้เกินกว่าที่ผมอธิษฐานไว้ซะอีก เพราะผมเรียนรู้ที่จะไม่ทุกข์ร้อนไม่กระวนกระวาย เอเมนคุณสามารถที่จะมีชีวิตที่มีประสบการณ์กับการอัศจรรย์รายวันได้ เอาละผมอยากจะพูดต่อในมัทธิวบทที่6ข้อที่33พระเยซูเองก็ได้ตรัสกับเรานะครับอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ อย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรดื่มเอาอะไรกินเอาอะไร นุ่งห่ม ถามว่าเราจะกินจะดื่มจะนุ่งห่มมันต้องอาศัยอะไรครับ วันนี้คุณไปที่ร้านอาหารคุณไปกินข้าวฟรีได้ไหม คุณเดินไปที่ห้างสรรพสินค้าคุณไปสอยเสื้อเข้ามาใส่ได้ไหมทำทีเป็นลองเสื้อแล้วเดินออกไปเลยได้ไหม อะไรที่เราต้องใช้ในการกินดื่มและสวมใส่ พระเยซูกำลังบอกว่าอย่ากระวนกระวายเรื่อง เงินและพระองค์บอกว่าไงครับแก้ไขยังไง มาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนมาแสวงหาพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะเพิ่มสิ่งทั้งปวงให้พระองค์จะเพิ่มอะไรให้ ผมพูดเองหรือพระคัมภีร์บอก สิ่งทั้งปวงคือสิ่งทั้งปวงรวมถึงเงินที่จะซื้ออาหาร เครื่องดื่ม และ เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าไม่ได้ถูกนะครับ เดี๋ยวนี้เครื่องดื่มก็ไม่ได้ถูกนะครับ อาหารเครื่องนุ่งห่มทุกอย่างใช้เงินทั้งนั้น หลายคนมีความคิดว่าเมื่อเรามาหาพระเจ้าแล้วพระองค์จะเอาทุกอย่างที่เรามีไปจากชีวิตแต่พระเจ้าของผมพระเยซูของผมบอกว่าเมื่อเรามาแสวงหาพระเจ้าก่อนให้พระเจ้ามาเป็นอันดับแรกพระองค์จะเพิ่ม เงินให้กับคุณสิ่งสารพัดให้กับคุณ เปาโลได้กล่าวไว้นะครับ เมื่อเรานำทรัพย์มาถวาย พระเจ้าจะทวีอะไรกลับขึ้นมา ก็ทรัพย์ที่ถวายนั่นแหละกลับมา ดังนั้นยังคงเป็นพระพรในพันธสัญญาใหม่อยู่หรือไม่ เราจะไปดูในกาลาเทียต่อนะครับเราได้พูดไปแล้วพระคริสต์ได้ทรงไถ่เราให้พ้นจากความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัตินั่นอยู่ในบทที่3ข้อ13แต่เราลองอ่านข้อต่อไปในข้อที่14เพื่ออะไร เพื่อสองอย่างคือหนึ่งเพื่อพระพรทางอับราฮัมจะได้มาถึงคนต่างชาติ เพราะพระคริสต์และเพื่อที่เราจะได้รับพระวิญญาณ ตามพระสัญญา สิ่งที่คุณจะได้รับนั้นมีอยู่สองส่วนหนึ่งพระพรทางอับราฮัมสองเรื่องฝ่ายวิญญาณคือคุณได้พระวิญญาณของพระเจ้ามาประทับอยู่ในชีวิต งั้นผมอยากจะย้อนกลับมาตรงนี้ คุณได้รับการไถ่เพื่อจะได้รับพระพร รู้จักพระพรทางอับราฮัมไหมฮะ เดิมทีแล้วพระเจ้าได้ เรียกอับราฮัมให้ออกมาจากเมืองหนึ่งอับราฮัมนั้นเป็นบิดาของ ชาวยิว แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พระเจ้าได้บอกว่าเจ้าจะเป็นบิดาของบรรดาประชาชาติแต่ถ้าเราดูตามเชื้อสายแล้วเนี่ย คนไทยไม่ได้มาจากอับราฮัม <laughs> งั้นพระพรก็ไม่ควรจะมาถึงคนไทยใช่ไหม แต่ในห้องนี้มีใครเป็นคนจีนบ้าง นะ คนจีนด้วย คนจีนก็ไม่ได้สืบเชื้อสายมาจากอับราฮัม ใช่ไหมฮะงั้นพระพรก็ไม่ควรจะไปถึง แต่พระเจ้าได้ตรัสกับอับรามไว้ว่าเราอวยพรเจ้าเพื่อเจ้าจะเป็นพระพรให้กับบรรดาประชาชาติเราอวยพรเจ้าเพื่อเจ้าจะช่วยผู้อื่นให้ได้รับพรเจ้าจะเป็นบิดาของบรรดาประชาชาติดังนั้นพระพรที่พระเจ้าอวยพรมาให้กับอับราฮัมจะตกทอดมาถึงทุกคนที่เป็นบุตรหลานของอับราฮัม แต่เนื่องจากความแช่งสาปที่เข้ามาทำให้เราพลาดจากพระพร เราจะเห็นว่าหลังจากอับราฮัมแล้วก็มีอิสอัคยาโคบโยเซฟได้เข้าไปอยู่ในอียิปต์จากนั้น400ปี คนอิสราเอลก็ตกไปเป็นทาสของเขาคนฮีบรูไปเป็นทาสของเขา เขาอยู่ในสภาพ ถูกสาปแช่งพระเจ้าได้ใช้โมเสสไปนำพวกเขาออกมาจากอียิปต์ และอวยพระพรเขา การที่คุณจะอวยพระพรใครได้เขาต้องพ้นออกมาจากความแช่งสาปเขาได้ออกมาจากอียิปต์แล้ว แล้วพระเจ้าจึงให้โมเสสเอาคำสอนนี้มาบอกจงเชื่อฟังและเดินในทางพระองค์เดินในบัญญัติแห่งความรักของพระองค์แล้วเราจะอวยพรเจ้า ดังนั้น พรที่พระเจ้าจะอวยพรแก่คนอิสราเอลนั้นคือพรทางอับราฮัมคำถามคือเมื่ออับราฮัมได้รับพรแล้วเกิดอะไรขึ้น ท่านเป็นคนที่อายุยืนมีสุขภาพที่แข็งแรงและสมบูรณ์ ถามว่าอับราฮัมเป็นคนที่มั่งมีไหม ฮะ อับราฮัมเป็นคนที่มั่งมีมากเหลือเกิน เอเมน แล้วท่านไม่ต้องไปซุกหุ้นไว้ที่ไหนด้วย ทรัพย์สมบัติอยู่ต่อหน้าท่านเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าเมื่ออิสราเอลเดินอยู่ในทางของพระเจ้าพระเจ้าอวยพรด้วยพระพรเดียวกันลงไปที่อิสราเอลแต่เมื่อไรก็ตามที่อิสราเอลได้ละทิ้งพระเจ้า คำแช่งสาปได้เข้ามาในพวกเขาพวกเขาได้พลาดจากพระพร แต่พระพรนางอับราฮัมก็ยังคงอยู่กับบุตรหลานของ อับราฮัมทางเชื้อสาย แต่พระเจ้าต้องการที่จะให้พระพรทางอับราฮัมนี้มาถึงมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ ในพันธสัญญาเดิมนะครับการที่พวกเขาจะได้รับพระพรต้องมีเลือด ของสัตว์บริสุทธิ์ มา ดังนั้นพระเจ้าให้มีพิธีสัตวบูชาคือเอาสัตว์มาถวายเป็นเครื่องบูชา